Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็ถ้าท่านฟังตรงวันนะครับ เป็นวันที่เริ่มต้นในไตรมาสที่สามแล้วนะครับ จะว่าเร็วก็เร็ว จะว่าช้าก็ช้านะ แปลกนะครับ ปีนี้อาจจะไม่เหมือนกับปีอื่นๆนะ ถ้าปีอื่นๆผมจะรู้สึกว่าเร็ว แต่ว่าปีนี้ผมคิดว่าไปเจอเรื่องโควิด สิบเก้า มาก็อาจจะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานจังเพิ่งครึ่งปีเองนะครับ ทุกสิ้นไตรมาสเนี่ยผมจะมี สิ่งหนึ่งที่ทำเป็นประจำก็คือการเอา OKR ทั้งไตรมาสมาทบทวนนะครับ ตามรูปแบบของ OKR คือเราจะเขียนไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ใช่เขียนไว้แล้วทิ้งนะครับ ผมก็มาอัปเดตทุกสัปดาห์ แต่ว่าสิ้นไตรมาสก็จะเป็นลักษณะของการ การ reflection ก็คือการมาทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ถือโอกาส ตั้ง OKR ต่อเนื่องไปยังไตรมาสที่สามของปีนี้นะครับ ผมเริ่มเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในไตรมาสที่สองเนี่ยผมเขียน OKR ไว้สามชุดนะครับ ถ้าใครติดตามฟังผมมาตลอดก็น่าจะยังจำได้นะ ก็อันชุดที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก่อน ผมก็เขียน Objective ไว้ง่ายๆ บอกว่า มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วคำว่าแข็งแรงของผมเนี่ยผมก็จะมี Key Result สามข้อนะ ข้อที่หนึ่งคือผลตรวจร่างกายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียกว่าตอนเขียนในไตรมาสที่สอง ตอนต้นไตรมาสที่สองเนี่ย ผมก็มีความคาดหวังว่าจะได้ไปตรวจร่างกาย ซึ่งผมจะเช็คตรวจเลือดธรรมดานะครับ ยังไม่ได้ตรวจใหญ่เนี่ย จะเช็คประมาณไตรมาสละครั้งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหา ถ้าจะมีเนี่ยก็คือเรื่องไขมันในเลือดเท่านั้นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าต้องเรียนอย่างที่ท่านทราบนะครับ ว่าไตรมาสที่สองเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่เราเจอล็อกดาวน์ เราเจอโควิดนะครับ แล้วก็ ถึงแม้ จะเรียกว่าโรงพยาบาลเปิดก็จริงนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ ที่ ในระหว่างที่ล็อกดาวน์เรายังไปโรงพยาบาลทั้งๆที่จริงๆเราก็ยังแข็งแรงอยู่เพื่อไปตรวจร่างกายอย่างเดียวนะครับ ก็พยายามทำ social distancing หรือ physical distancing ก็คือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการไปในที่ที่มีผู้คนอยู่เยอะนะครับ และยิ่งโรงพยาบาลอาจจะเป็นที่ที่มีความเสี่ยงด้วยเนี่ยก็เลยตัดสินใจไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในไตรมาสนี้จึงไม่สามารถวัดข้อนี้ได้นะ ตอนแรกลังเลว่า เอ๊ะ งี้แปลว่าศูนย์หรือเปล่า ศูนย์ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราตรวจร่างกายแล้วผิดปกติหมดเลยใช่ไหม ศูนย์มันน่าจะสะท้อนถึงสิ่งนั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้วัดมากกว่านะครับ เพราะนั้นข้อนี้ผมเลยให้คะแนนตัวเองเป็น not available หรือ เอ็น เอ นะครับ แปลว่าก็ไม่ได้ทำแต่ไม่ได้ล้มเหลว มันไม่ได้แปลว่าเรา เรา เราร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ เพียงแต่ว่าข้อมูลมันยังไม่พร้อมเท่านั้นเองนะครับ ก็จะไม่ได้เอาข้อนี้มาคิดคะแนนเฉลี่ยใดๆนะ มาดูข้อที่สองนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง ผมเขียนว่า วิ่งให้ได้สะสมให้ได้ วิ่งวิ่งสะสมให้ได้ หกร้อย กิโลเมตร คือผมใช้วิธีการตั้ง Key Result ที่เป็นลักษณะของ ระยะทางสะสมไม่ใช่ระยะทางเฉพาะไตรมาสนะครับ หกร้อย กิโลเมตร ไม่ใช่แค่ไตรมาสที่สอง แต่ว่าเป็นการรวมผลลัพธ์จากไตรมาสที่หนึ่ง มาต่อเนื่องไตรมาสที่สอง อ่ะตรงนี้ผมมีเทคนิคมาแชร์นิดนึงสำหรับคนที่เขียน OKR ส่วนบุคคลนะว่า ทำไมต้องรวมเพราะว่าผมมองแบบนี้ว่า ถ้าไม่รวมเนี่ยบางบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันถึงเป้าแล้ว แล้วเราจะหยุด แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการสะสมเนี่ยการที่มันถึงเป้าไตรมาสนี้แล้ว เราก็ยังยังอยากจะวิ่งต่อ เพราะว่ามันก็จะทำให้เรา ก้าวหน้าไปยังไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ไปไปได้เลย เพราะว่าเราเรานับคะแนนสะสมนึกนึกภาพออกไหมครับ เช่นสมมุติว่าไตรมาสที่หนึ่งได้สามร้อยไตรมาสที่สองตั้งไว้เฉพาะไตรมาสสามร้อยพอวิ่งสามร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะวิ่งเป็นเป็นอ่าสี่ร้อย ห้าร้อยกิโลเมตร มันก็ มีมี feeling เล็กๆว่าแบบเฮ้ยมันได้เป้าแล้วอะนะ เราวิ่งสี่ร้อยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะไตรมาสที่สามเราก็จะบอกว่าเราจะวิ่งอีกสามร้อยแต่ถ้าเกิดผมบอกว่าวิ่งสะสมให้ได้หกร้อยเลยเดี๋ยวไตรมาสที่สามผมจะเซตว่าวิ่งสะสมให้ได้เก้าร้อยเนี่ยถึงแม้ไตรมาสที่สองเนี่ยมันจะเกินหกร้อยไปแล้วเนี่ย ผมก็ยังมีกำลังใจ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่ท่านลองไปพิจารณาดูด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ การเก็บข้อมูลเนี่ยผมใช้นาฬิกา วัดแล้วมันมันจะโชว์ข้อมูลตั้งแต่ต้นปีมา มันก็ยิ่งง่ายในการ track ข้อมูล อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ ผมใช้วิธีการ ตั้งเป้าแบบสะสมมากกว่าตั้งเป้าแบบทีละไตรมาส แต่มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ถ้าท่านจะตั้งเป้าทีละไตรมาสนะครับ ผมทำได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่ง อันนี้ทะลุเป้าไปเยอะมาก ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะช่วงล็อกดาวน์ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้ออกกำลังกายติดกันนานที่สุดเท่าที่จำความได้เลยนะครับ ก็น่าจะ สอง เดือนกว่าเลย วิ่งทุกวันนะครับ วันละประมาณ ห้า กิโลเมตร โดยเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็จึงทำได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่ง คะแนนก็คือเต็มหนึ่ง มันจะไม่มี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด นะครับ คือมันเกินเป้าคือ หกร้อย ก็ได้คะแนนเต็มหนึ่ง นะ ซึ่งเดี๋ยวไตรมาสที่สามเราก็จะมีการตั้งเป้าต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีหนึ่งนะ เล่าเลยดีกว่า จะได้ไปพร้อมกันนะ ไตรมาสที่สามผมตั้งเป้าไว้ว่าผมอยากจะวิ่งให้ได้สะสมตั้งแต่ต้นปีคือ เก้าร้อย กิโลเมตร และ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยแล้วกันนะครับ ผลตรวจร่างกายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ เขียนเหมือนเดิม มาดู Key Result หนึ่งจุดสาม นะครับ น้ำหนักตัว เจ็ดสิบหก กิโลกรัม อันนี้ผมเริ่มต้นจาก week แรกของไตรมาสนี้ด้วยน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเก้าจุดสอง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่สำเร็จ คือนอกจากที่มันจะไม่ลดแล้วมันยังเพิ่มมาอีกนะครับ ก็ไม่อยากจะโทษแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ของการล็อกดาวน์จริงๆ การล็อกดาวน์เนี่ย ข้อที่หนึ่งเนาะคือเรามี activity นอกจากที่เราได้วิ่งทุกเช้าแล้วเนี่ย นอกนั้นเนี่ยเราอยู่หน้าจอคอมซะเยอะ แม้กระทั่งการเรียนการสอนเนี่ยก็เป็นการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ การประชุมผ่านออนไลน์ สิ่งที่มันหายไปแน่นอนคือการเดินหรือ activity แม้กระทั่งสอนเนี่ยระหว่างยืนสอนซึ่งผมผมปกติผมชอบยืนสอนนะถ้าในคลาสยืนแล้วก็เดินแล้วก็พูดคุยอะไรเงี้ย หายไปหมดเลยนะแล้วประการที่สองคืออยู่บ้านเนี่ยของกินเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวนี้สั่งมากินโอ้โหอยากกินอะไรกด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 อีกห้านาทีสิบนาทีมาส่งกันทั้งนั้นเลย ก็ end up ด้วยน้ำหนักตัว แปดสิบจุดหก ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆพยายามจะกดลงมาให้เป็นเลขเจ็ดแต่ว่าก็ยังกดไม่ลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักตัวตรงนี้ตอนนี้ก็ได้คะแนน ศูนย์จุดเก้าสี่ คือมันเกินแต่ก็เกินไม่ได้มากมายนะ ก็ให้คะแนน ศูนย์จุดเก้าสี่ นะ ในไตรมาสถัดไปในไตรมาสที่สามเนี่ยผมเซตไว้ว่าขอ เจ็ดสิบหก เหมือนเดิมนะครับก็เป็นเป้าหมายท้าทาย เป้าหมายรายปีผมคือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็ ทำให้ชุดที่หนึ่งเนี่ยผมจะมีคะแนนอยู่สองคะแนนนะวิ่ง ตรวจร่างกายไม่ได้ตรวจก็เป็น not available คือ เอ็น เอ นะครับวิ่งสะสมให้ได้หกร้อยกิโลเมตรได้คะแนนเต็มหนึ่งพอวิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่ง แล้วน้ำหนักตัว เจ็ดสิบหก ได้คะแนน ศูนย์จุดเก้าสี่ คือผมเอา เจ็ดสิบหก หารศูนย์หาร แปดสิบจุดหก อ่ะซึ่งเป็นน้ำหนักตัววันที่ สามสิบ มิถุนาเนี่ยมันก็ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็ก็เลยไปไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบวกกันหารเฉลี่ยผมจะได้คะแนนของ Objective ข้อนี้คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ก็ not bad นะครับ not bad แต่ว่าโน้ตไว้นิดนึงว่ามันมีข้อหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปเก็บข้อมูลมาก็คือการตรวจร่างกายนั่นเองนะครับ มาถึง OKR ชุดที่สองนะครับ OKR ชุดที่สองเนี่ย ผมเป็นเรื่องของงานนะครับ ผมเขียน Objective ไว้ง่ายๆสั้นๆว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะ Key Result สองจุดหนึ่ง เนี่ยผมทำงานวิจัยอันหนึ่งซึ่งมีความท้าทายอยู่พอสมควรคือการไปทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับ เรื่องการใช้ OKR ในองค์กรของประเทศไทยนะเล่าเล่าที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งเพื่อท่านจะได้เห็นบริบทของงาน เป้าหมายของผมเนี่ยคือผมอยากที่จะศึกษาว่า ก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยองค์กรในประเทศไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรดีขึ้นจริงไหมนะครับแล้วถ้าเทียบกับระบบเดิมๆที่เขาเคยใช้กันอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะ โดยจะมีการแบ่งองค์กรเป็นสองกลุ่มนะครับคือกลุ่มแรกคือองค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพ กับกลุ่มที่สองคือองค์กรที่เป็น traditional company ทั่วๆไปไม่ใช่สตาร์ทอัพนะ ซึ่งผมได้รับทุนมานะครับทุนวิจัยเนี่ย ในทุนวิจัยเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งก็คือสตาร์ทอัพ ยี่สิบ แห่งกับองค์กร ทั่วไปนะครับอีก ยี่สิบ แห่ง ในสตาร์ทอัพแต่ละแห่งเนี่ยผมจะต้องไปสัมภาษณ์ founder หรือ ซี อี โอ หรือผู้บริหารระดับสูง หนึ่ง ท่าน แล้วก็ระดับพนักงาน สาม ท่าน ในขณะที่องค์กรทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นระดับผู้บริหาร ห้า ท่าน แล้วก็พนักงาน ห้า ท่านนะครับ เพราะเป็นองค์กรที่อาจจะใหญ่กว่าสตาร์ทอัพนะเหตุผลที่ต้องแบ่งเพราะว่าลักษณะของการดำเนินงานของสตาร์ทอัพกับองค์กรทั่วไปมีความแตกต่างกัน คราวนี้วิธีการเก็บข้อมูลสำหรับงานวิจัยนี้จะใช้การสัมภาษณ์ เพราะนั้นสัมภาษณ์ทั้งหมด สี่สิบ แห่ง ดูน้อยนะ แต่จริงๆไม่น้อยนะครับ มันมี challenge อยู่ สอง ข้อนะครับ challenge ข้อแรกก็คือองค์กรในไทยที่ใช้ OKR มาระดับหนึ่งเนี่ยก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ challenge อันที่ สอง ก็คือในแต่ละแห่งเนี่ยสมมุติว่า ยี่สิบ ไม่ใช่สมมุติแต่ของจริงแล้ว ยี่สิบ แห่งเป็นสตาร์ทอัพเนี่ย มันแปลว่าผมต้องสัมภาษณ์คนทั้งหมด แปดสิบ คน เพราะแต่ละแห่งเนี่ยสี่คนนะผู้บริหาร หนึ่ง แล้วก็พนักงาน สาม เพราะนั้น แปดสิบ คนนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ ยี่สิบ แห่งของสตาร์ทอัพ ในขณะเดียวกัน ยี่สิบ แห่งของ องค์กรทั่วไปเนี่ยแห่งหนึ่งสิบ คนนะครับ ผู้บริหาร ห้า พนักงาน ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบคูณสิบ ก็คือ สองร้อย แปลว่าผมต้องสัมภาษณ์ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยแปดสิบ คนนะครับ ก็ก็ไม่ง่ายทีเดียว ผมตั้งเป้าไว้ตอนต้นไตรมาสว่าผมอยากสัมภาษณ์ให้ครบ สี่สิบ แห่ง เนื่องจากโควิด สิบเก้า เลยอันนี้อันนี้ส่งผลกระทบเต็มๆนะครับ เพราะว่า ใหม่ๆเนี่ยเปิดมาเนี่ยช่วงแรกๆผมสัมภาษณ์ได้ ยี่สิบ ที่นะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมีมี complication หรือมีความยากตั้งแต่ตอนต้นปีละ เพราะว่าปกติผมจะมีทีมวิจัยที่จะช่วยเข้าไปสัมภาษณ์ตามหัวข้อที่ผม ผม list ไว้นะครับทีนี้ทีมวิจัยผมเนี่ย ในช่วงต้นปีเนี่ยไปทำงานวิจัยที่ประเทศอังกฤษนะก็ก็ก็ขาดทีมไป เพราะนั้นการสัมภาษณ์ก็หยุดชะงักไปช่วงหนึ่ง พอเขากลับมาซึ่งเขากลับมาก็เป็นเพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับทำให้ต้องรีบกลับมาประเทศไทยนะพอกลับมาถึงประเทศไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นัดสัมภาษณ์ยากอีกเพราะว่าแต่ละท่านก็วุ่นวายกับโควิด สิบเก้า ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับในจังหวะนี้มันคงไม่ใช่จังหวะที่เราจะไปสัมภาษณ์ได้ง่ายๆอ่ะ ผมก็เว้นระยะไว้สักนิดหนึ่งเริ่มมา กลางกลางไตรมาสแหละที่เริ่มพยายามติดต่อว่าขอสัมภาษณ์ออนไลน์ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบสอง แห่ง เพราะนั้น ยี่สิบสอง จาก สี่สิบ เนี่ย ความสำเร็จอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า เต็ม หนึ่ง นะครับ ซึ่งในไตรมาสถัดไปก็ยังคง key result ข้อนี้ไว้เหมือนเดิม คืออยากสัมภาษณ์ได้ครบ สี่สิบ แห่งนะ แล้วถัดไปแล้วก็คงต้องเขียน paper ส่ง paper อะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไป Key Result สองจุดสอง นะครับ ผมอยากจะตีพิมพ์ผลงานใน International Journal เนี่ย อย่างน้อย สอง paper ในปีนี้ สะสมก่อนนะครับ สะสมจนถึงไตรมาสที่สองเนี่ย คือคือเป้าของปีเนี่ยคือสาม paper ไตรมาสที่สองเนี่ยอยากจะสะสมให้ได้สอง paper ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอยากได้หนึ่ง paper แล้วทำได้เรียบร้อย ปรากฏว่าในไตรมาสที่สองเนี่ยก็ส่งไปหนึ่ง paper นะครับ ส่งไปอีกหนึ่ง paper แต่ก็โชคไม่ดี จะเรียกว่าโชคก็ไม่เชิงหรอกครับ คุณภาพอาจจะยังไม่ไม่ดี วารสารที่ส่งไปตอนแรกๆก็ aim super aim high ไว้ก่อนนะก็คือตั้งเป้าไว้ว่าเป็น quartile ที่ หนึ่ง เลยเอาวารสารโหดๆเลย ก็ถูก reject มานะถูก reject มา สาม รอบนะครับ สาม รอบ ก็เราต้องมานั่ง revise ใหม่อะถ้าเรายังผมผมยังไม่ไม่ give up นะ ผมยังอยากที่จะไปใน quartile สูงๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องกลับมาเขียนใหม่ กลับมาทำให้มันดีขึ้นนะครับ หลายที่ reject มาแบบเป็น death rejection ในในลักษณะที่ว่าคุณภาพไม่ดีจบ หลายที่มีคอมเมนต์มาให้ ซึ่งเราต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสะสมก็เลยยังอยู่ที่หนึ่ง paper เพราะว่า paper ที่ สอง มันยัง fail อยู่ ผมก็ให้คะแนนตัวเอง ศูนย์จุดห้า เพราะว่าทำไม่ได้ฮะทำได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ Key Result สองจุดสาม ตีพิมพ์หนังสือให้ได้สะสม สอง เล่มนะครับข้อนี้ผมก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าต้นปีจริงๆ ผมตั้งเป้าไว้ หนึ่ง เล่มแต่ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเล่มนั้นเนี่ยผมส่งไปที่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง ปกติเป็นคนที่พิมพ์หนังสือเองนะครับ ไม่ได้ส่งสำนักพิมพ์ แต่เผอิญสำนักพิมพ์แห่งนี้ก็เขียนมาหา บอกว่าอาจารย์อยากให้ลองส่งกับสำนักพิมพ์เรานะครับ ก็ก็ยินดีแล้วก็ส่งไปนะ ก็โควิดอีกนะ จริงๆโควิดเนี่ยส่งผลกระทบหลายเรื่องนะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่แปลกนะ ผมคิดว่าใครใช้ OKR ในชีวิตประจำวันหรือ OKR ในที่ทำงานเนี่ย ก็น่าจะเห็นตรงกัน พอเจอโควิดเนี่ยมันทำให้สำนักพิมพ์นั้นเนี่ยก็หยุดการตีพิมพ์หนังสือ ซึ่งก็มีเหตุผลซึ่งผมเข้าใจนะครับ คือถ้าพิมพ์หนังสือในช่วงที่ห้างก็ไม่เปิด ร้าน ซี เอ็ด ส่วนใหญ่ก็ถูกปิดไปเพราะว่าอยู่ในห้าง ยอดขายมันคงน้อยอ่ะแล้วออกมาทำไมตอนนี้ออกมาคนก็ไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยเขาก็เลยแจ้งผมมาว่า schedule ในการตีพิมพ์ขอเลื่อนไปเป็นช่วงไตรมาสที่ สาม อาจจะปลายไตรมาสที่ สาม นะครับ ต่อต้นไตรมาสที่ สี่ มันจึงทำให้หนังสือเล่มแรกไม่ได้รับการตีพิมพ์ แต่ในไตรมาสที่ สอง ผมก็คิดว่าเนี่ยมีความตั้งใจว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์เองอีกหนึ่งเล่มนะว่าจะเขียนหนังสือ OKR เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนตัวก็เขียนเสร็จแล้ว แล้วก็พูดกับตัวเองตลอดเลยว่าจะ edit จะ edit จะ edit แต่ยอมรับโดยตรงๆเลยว่าไม่ค่อยได้ทำในเรื่องของหนังสือสักเท่าไหร่นะ ผมเลยให้คะแนนตัวเองอคือ หนึ่ง เล่มยังไม่ถึงเลย เพราะ หนึ่ง เล่มยังไม่ได้ตีพิมพ์ เล่มที่ สอง ยังไม่ได้ edit ก็ถ้าเทียบกับว่า สอง เล่มเนี่ยผมทำได้แค่ ศูนย์จุดห้า เล่มแล้วกันเป็น equivalent นะครับ เป็นเป็นเทียบเทียบง่ายๆเนี่ย เพราะนั้นคะแนนตัวเองเต็มหนึ่งเนี่ยผมให้คะแนนตัวเอง ศูนย์จุดสองห้า สำหรับข้อนี้ ดังนั้นในเรื่องของงานนะสัมภาษณ์ผมก็ทำได้ ศูนย์จุดห้าห้า เต็ม หนึ่ง ตีพิมพ์ผลงาน paper ใน International Journal สอง paper ผมทำได้ หนึ่ง ก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็หนังสืออยากได้ สอง เล่มก็ได้แค่ครึ่งเล่มก็ ศูนย์จุดสองห้า ข้อนี้ถ้าหารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยระดับความสำเร็จอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ สาม แปลว่าไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ในไตรมาสถัดไปผมยังคงยืนยัน ในเรื่องของการสัมภาษณ์อยากได้ สี่สิบ แห่งเท่าเดิมนะแต่ตีพิมพ์ผลงานสะสมเนี่ยผมยังขอยืนไว้ที่สอง paper เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวลองไตรมาสถัดสุดท้ายอาจจะยกเป็นสาม paper นะครับเป็นสะสมเดี๋ยวลองดูก็ว่าทำสำเร็จไหมส่วนหนังสือเนี่ยผมอยากจะก้าวไปที่สามเล่มเลยเดี๋ยวลองดูนะครับว่าไตรมาสที่สามผมจะทำได้ไหมนะครับผมตั้งเป้าไว้แบบนี้ในไตรมาสที่สาม ชุดสุดท้ายนะครับเป็นคนดีและเก่งขึ้นนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง บริจาคเงินสะสมให้ได้ หกหมื่น บาทตั้งแต่ต้นปี ก็ต้องเรียนว่าในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยผมบริจาคไปแล้ว สามหมื่น ไตรมาสที่สองก็กะว่าจะบวกเพิ่มอีก สามหมื่น ผมเน้นนิดนึงตรงนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินก็บริจาคแล้วจบนะครับอันนั้นคงไม่ใช่ OKR ที่ดีเนาะ OKR มันก็ต้องมีการ push effort ผมจะเป็นการใช้ การโครงการจริงๆผมมีโครงการสองโครงการที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคเงินนะ จริงๆไม่ใช่บริจาคเงินต้องเป็นโครงการประมูลหนังสือ คือผมมีหนังสือที่ผมอ่านจบแล้วแล้วผมคิดว่าแทนที่ผมจะเอาไปเก็บไว้ในตู้แล้วฝุ่นเกาะเนี่ย ผมเอาหนังสือมาประมูลดีกว่า เพราะนั้นเนี่ยท่านที่ประมูลหนังสือไปท่านจะได้หนังสือไปเลยนะครับคราวนี้เงินที่ได้จากการประมูลนั้นเนี่ยผมจะเอาไปบริจาคให้กับผู้ป่วยยากไร้ให้กับสมาคม ผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมหรือหลายๆที่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องอ่านหนังสือให้เยอะแหละมันถึงจะทำข้อนี้ได้เยอะกับอีกอันนึงที่แต่ก่อนได้ทำก็คือผมจะมีงานที่เรียกว่า Book Coin Book Club ซึ่งเป็นการจัดที่ร้านกาแฟ Crazy Cafe นะแล้วก็จะมีการ เก็บ ค่าใช้จ่าย เพื่อเพื่อเพื่อต้องไปใช้กับร้านนะร้านเขาก็ต้องมีกาแฟกาแฟเลี้ยงอะไรเงี้ยนะครับตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าหักจากค่าใช้จ่ายเหล่านั้นแล้ว ผมไม่ได้เก็บไว้ผมก็เอาเงินไปบริจาค ซึ่ง ทั้งสองอันนี้ทำให้มันมี มีเงินไปบริจาคระดับหนึ่ง แต่โควิดอีกแล้วนะครับมันทำให้ผมไม่สามารถไปที่ร้านกาแฟนั้นได้นะซึ่งตอนหลังตอนนี้คลายล็อกได้แล้วก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้ยังก็ยังไม่อยากที่จะ gather หรือว่าจัดอีเวนต์อะไรมากมายนะครับถ้ามันไม่จำเป็นก็ยังยังยังต้องระวังกันอยู่นะฮะ มันจึงทำให้ผมก็เหลือทางเดียวก็คืออ่านหนังสือให้เยอะแล้วก็เอาไปบริจาคในไตรมาสที่ผ่านมาผมทำได้เพิ่มอีก หมื่น ก็จาก สามหมื่น ก็เป็น สี่หมื่น แล้วแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ จริงๆหนังสือก็ยังอ่านอยู่เรื่อยๆแต่เพียงแต่ผมไม่ได้บริจาคทุกครั้งที่ผมทำการประมูลผมจะรวบรวมเงินจนกระทั่งครบหมื่นบาทแล้วก็จะทำการบริจาค มันจึงได้ สี่หมื่น จาก หกหมื่น เพราะนั้นคะแนนคือ ศูนย์จุดหกเจ็ด ในไตรมาสที่สามตัวเลขนี้จะขยับเป็น เก้าหมื่น นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับไตรมาสที่สามอาจจะมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่ทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วอาจจะช่วยได้หรืออ่านหนังสือให้ได้เยอะขึ้นนะครับ Key Result สามจุดสอง นะครับ ผมตั้งใจว่าอยากจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ นับเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยไม่ได้นับ เพราะจริงๆก็อ่านภาษาไทยอยู่ด้วยนะ แต่ว่าเผอิญใน system ที่ผมใช้ ผมใช้ Goodreads และผมก็ record แต่ภาษาอังกฤษมาตั้ง ห้าหก ปีที่ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยัง go on กับภาษาอังกฤษไปเนี่ย ผมอยากทำให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบหก เล่มตั้งแต่ต้นปี ไตรมาสที่ หนึ่ง ผมทำได้ สิบสาม หรือ สิบสี่ เล่มจำไม่ได้แล้วก็บรรลุนะครับ พอไตรมาสที่ สอง ก็สะสมให้ได้ ยี่สิบหก เล่มเนี่ย ผมทำได้ ยี่สิบเจ็ด เล่ม เพราะนั้นการอ่านหนังสือผมทำได้สำเร็จ เกินเป้ามา หนึ่ง เล่มนะครับ ก็ได้คะแนนตัวเองได้ให้คะแนนตัวเองได้หนึ่งนะครับ เพราะมันเกินเป้ามา ส่วน Key Result สุดท้ายเนี่ยผมจัดพอดแคสต์แล้วผมเชื่อว่าพอดแคสต์ผมเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคม น่าจะเป็นประโยชน์กับคนฟังนะครับ หลายคนก็ช่วยกรุณาให้คอมเมนต์หรือว่าให้กำลังใจมาว่าอูชอบมาก หรือว่าเป็นประโยชน์ในการทำงานมากเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยยิ่งทำให้คนฟังผมได้เยอะ ก็น่าจะยิ่งทำให้คนได้ประโยชน์เยอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าไตรมาสนี้ขอคนฟังสัก สี่หมื่น เวลาผมนับคนฟังก็ใช้วิธีการนับแบบสะสมนะครับ ก็คือจำนวน subscriber ก็แล้วกัน เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยจำนวนคนฟังก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่าเรื่องราวที่ผมแชร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์บางคนหรือตอบโจทย์บางคนอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะมองแล้วเอ้ยเรื่องนี้ไม่ไม่สนใจก็ข้ามไป บางคนก็เห็นว่าอืมน่าสนใจ เพราะนั้นมันก็มันก็เก็บข้อมูลยากนะ ถ้านับจำนวนดาวน์โหลดอะจริงๆก็เก็บได้แหละนะแต่ต้องมาบวกกันทุกวันสำหรับผมอาจจะไม่สะดวก ผมก็บอกเอาง่ายๆจำนวน subscriber แหละ คือคนที่เขาติดตามฟังเรา คราวนี้ต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าจำนวน subscriber เนี่ย เนื่องจากผมเอาไปลงหลายช่องทาง บางช่องทางผม track ได้ บางช่องทางผม track ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างที่ช่องทางที่ผม track ไม่ได้คือ Apple Podcast เนื่องจากหนึ่งคือไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple เลย และ สอง ผมเข้าใจว่า Apple ไม่ได้มีจำนวน subscriber โชว์ด้วย มีแค่จำนวนดาวน์โหลดเนี่ยเออหรือ podcast ที่อื่นๆนะครับ ผมผมไม่ได้ใช้ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยรวมจาก สี่ ช่องทางคือ Podbean ที่มีจำนวน subscriber SoundCloud ก็มีจำนวน subscriber นะครับ Spotify มีจำนวน subscriber แล้วก็ YouTube มีจำนวน subscriber จริงๆ ยังมีอีก สอง ช่องทางที่ผมลงเป็นประจำนะครับ คือ Blockdit Blockdit ก็มี subscriber นะ ถ้าถ้านับจำนวน follower เพียงแต่ว่าที่ผมไม่ได้เอา Blockdit มารวมเพราะว่า Blockdit เนี่ยผมไม่ได้ลงเฉพาะ podcast ด้วย ผมลงบทความด้วย มันเหมือนคล้ายๆ Facebook อะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเคลมว่าเขาฟังพอดแคสต์ผมหมดก็ก็ลำบาก เพราะนั้นขออนุญาตไม่ได้รวมเข้ามานะกับ JOOX นะ JOOX ก็มีทีมงานติดต่อเข้ามาแล้วทีมงานเป็นคนโหลดผมไม่เห็นสถิตินะครับ ก็เท่าที่มีอยู่ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ สี่หมื่น เนี่ย ผมทำได้ สามหมื่นหกพัน เก้าร้อยเจ็ด Subscriber ก็ไม่สำเร็จเนาะได้ ศูนย์จุดเก้าสอง ดู rate แล้ว สี่หมื่น เป็นตัวเลขที่ท้าทายต้องบอกว่าในช่วงระยะหลังๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนทำพอดแคสต์กันเยอะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะจริงๆผมสนับสนุนนะครับ แต่มันอาจจะทำให้จำนวนการ growth ของคนฟัง ช่องของผม และอาจจะช่องอื่นๆด้วยผมไม่แน่ใจสำหรับ podcaster ท่านอื่นๆนะครับ แต่ผมสังเกตว่าจำนวนคนฟังมันเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง คือยังเพิ่มขึ้นนะ ผมก็ยังมีคนฟังใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ว่าไม่เหมือนช่วงแรก ผมเดาว่าเหตุผลอย่างหนึ่งคือจำนวนมันเหมือน YouTube อะครับ คือพอพอคนฟัง คนทำพอดแคสต์มันเพิ่มขึ้นเนี่ย คนก็มีทางเลือกเยอะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ ติดตาม คือนึกภาพถ้าเกิดพอดแคสต์มีอยู่ สอง ช่องยังไง พอมันโต สอง ช่องนี้ต้องโตแน่ๆ ถูกไหมแต่ถ้าพอดแคสต์มีอยู่ ห้าร้อย ช่องเงี้ยนะตลาดอาจจะโตขึ้นแต่ว่า ช่องพอดแคสต์อาจจะไม่ได้โตขึ้นในอัตราเท่าเดิมแล้ว เพราะว่ามันมี Market Share มันมีการแบ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ส่วนตัวนะ แค่นี้ผมก็เกินกว่าที่ผมคิดไว้เยอะแยะครับ ตัวเลข สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน คือแบบ เฮ้ย ไม่ไม่คิดว่าคนจะฟังเยอะขนาดนี้นะครับ แค่นี้ก็ต้องขอบพระคุณนะ ถ้า ตัวเลขนี้ สำหรับอ่านหนังสือปีในไตรมาสถัดไปนะครับ ผมจะเซตไว้ให้ได้ สามสิบเก้า เล่มนะครับ ตาม rate แล้วก็คนฟังพอดแคสต์ผมยังอยู่ที่ สี่หมื่น คน ผมทวนให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับเป้าในไตรมาสที่ สาม Objective ที่ หนึ่ง มีสุขภาพแข็งแรง ก็ยังคง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ผลตรวจร่างกายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกรายการที่ตรวจ Key Result หนึ่งจุดสอง วิ่งสะสมให้ได้ เก้าร้อย กิโลเมตร Key Result หนึ่งจุดสาม น้ำหนักตัวอยากจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบหก กิโลกรัมเหมือนเดิมนะครับ Objective ชุดที่ สอง นะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน Key Result สองจุดหนึ่ง คือออกไปสัมภาษณ์ องค์กรให้ได้ครบ สี่สิบ แห่ง Key Result สองจุดสอง ตีพิมพ์ผลงานใน International Journal ให้ได้ สอง paper ให้ได้ Key Result สองจุดสาม ตีพิมพ์หนังสือสะสมให้ได้ สาม เล่มนะครับ Objective ข้อที่ สาม เป็นคนดีและเก่งขึ้นนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง คือบริจาคเงินสะสมให้ได้ เก้าหมื่น บาท Key Result สามจุดสอง คืออ่านภาษาหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ได้ สามสิบเก้า เล่ม สะสมนี่คือสะสมตั้งแต่ต้นปีนะครับ และ Key Result สามจุดสาม คือมีคนติดตามฟังพอดแคสต์ สี่หมื่น คนนะครับ แล้วผมก็คงใช้เวลาวันอาทิตย์มาอัปเดตนะครับ ผมได้เรียนกับทุกท่านนะครับว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัว จริงๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าผมจะเอามาเล่าทำไมเนี่ย ผมมีเป้าหมายเป้าหมายเดียวครับ คือผมอยากที่จะแสดงให้ท่านเห็นว่า system มันไม่ได้ ยุ่งยากวุ่นวาย นะท่านไม่ต้องเขียนแบบผม ท่านเขียนอะไรก็ได้ที่ท่านอยากได้ ท่านอยากจะเก็บเงินให้ได้นู่นนี่นั่น ท่านอยากจะเลื่อนตำแหน่งเลื่อนอะไรก็ว่าไป แต่ผมอยากกระตุ้นให้ท่านลองทำ เพราะเพราะมีหลายคนบอกผมว่าได้เริ่มทำแล้วมัน work ผมก็เชื่อนะ คงมีหลายคนที่เริ่มทำแล้วไม่ work ก็มีนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้บอกผม แต่ว่าความเสี่ยงมันน้อย ถ้าไม่ work ถ้า system นี้หรือระบบนี้มันไม่ใช่ระบบที่ตอบโจทย์ชีวิตท่าน ท่านทำมาสักระยะหนึ่งเดือนหนึ่งแล้วอัปเดตเหมือนอาจารย์เลย แต่ไม่เห็นมันจะ work เลย แล้วผมรู้สึกหงุดหงิดด้วยซ้ำที่ผมต้องทำ ก็แค่เลิกนะครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอยากกระตุ้นให้ท่านทดลองดูก่อนนะถ้า work มันเปลี่ยนชีวิตท่านได้ มันคุ้มค่าอย่างมากนะมันเหมือนซื้อหุ้นน่ะถ้าเราบอกว่า หุ้นตัวเนี้ยมันมีโอกาสขึ้น สิบ เท่า หรืออย่างมากมันก็เท่าเท่าเดิม ราคาเท่าเดิม เป็นผมผมผมก็ซื้อถูกไหม ซื้อแล้วราคาไม่ขึ้นก็เท่าเดิมไง ก็ขายทิ้งก็ได้ครับ ก็อาจจะโอ้เสียเวลาซื้อหุ้นนี้สักสามเดือนไม่เห็นมันจะ work เลย แต่ให้เวลามาซะหน่อยนะ ไม่ใช่วันนี้ทำปุ๊บพรุ่งนี้หวังผลให้มัน work มันมัน มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น อย่างผม ผมแนะนำว่าเอาอย่างน้อยๆลอง system นี้สักไตรมาสหนึ่ง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหมาะสมก็ได้ จริงๆ ผมบอกว่าเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไม่ต้องไปรอเริ่มไตรมาสหรอก แต่เผอิญวันนี้มันเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นวันเริ่มไตรมาสที่สาม ก็หวังว่า episode นี้จะมาทำให้ท่านเกิดความคิด อะไรที่มันผ่านมาแล้ว ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองอาจารย์เขียนแล้วเละเทะมาก เลิกคิดถึงมัน ผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว เริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วลองทำดูนะครับ ก็โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ